ทำอะไรคะ ทำอะไรคะ ทำอะไรคะ
อืมดังนัง
อยากนั่ง เอายิ้มหวานหน่อยค่ะ อ่ะเต้นหน่อยค่ะ เต้นหน่อยค่ะ อ่ะถอยไปตรงนั้นเดี๋ยว อ่ะถอยไปแล้วก็ไปเต้นให้แม่ดูหน่อยค่ะ เอาหันมาค่ะ อ่ะหนึ่งสองสามอ่ะขึ้น เต้นเร็วๆอ่า เอวเธอเด้งหน่อยเร็ว
ไม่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 
ทำไม อ่ะเด้ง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 หน่อยเร็ว